การใช้จักรเบื้องต้น ผู้ที่เริ่มใช้จักรเบื้องต้น จำเป็นต้องศึกษาการใช้จักรในเรื่องต่อไปนี้ การใส่เข็มจักร เข็มจักร จะมีด้านอยู่สองด้าน คือด้านแบน และด้านโค้ง วิธีใส่เข็มจักร เลื่อนหลักเข็มขึ้นให้สูงสุด นำด้านแบนของเข็มเข้าไว้ด้านใน หรือด้านขวามือ สอดเข็มเข้าไปในอุ้มเข็ม ดันเข็มเข้าไปให้จนสุด แล้วหมุนสกรูอุ้มเข็มยึดเข็มให้แน่น การกอด้าย ในการเย็บผ้าขณะเดินจักร วงล้อจะหมุนทำให้เข็มจักรเคลื่อนที่ตาม แต่ในการกรอด้าย เราไม่ต้องการให้หลักเข็มเคลื่อนที่ โดยให้คลายตัวล็อกวงล้อหัวจักร โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกา เมื่อเดินจักรหลักเข็มจะไม่เคลื่อนที่ตาม วิธีการกอด้าย นำด้ายวางที่ตั้งหลักด้าย ดึงด้ายผ่านที่พักด้ายด้านหน้า แล้วนำด้ายพันใส่ไส้กระสวย ผ่านด้ายมาที่ตัวคุมการสายเส้นด้าย แล้วนำไส้กระสวยใส่ในแกนกรอด้าย กดปุ่มกอด้ายลง เดินจักรกรอด้ายให้เต็มในไส้กระสวย ที่กอด้าย จะดีดตัวขึ้นมาเมื่อด้ายเต็มไส้กระสวย การใส่ไส้กระสวยลงในกระสวย นำไส้กระสวยใส่ลงในกระสวยจักร จับด้ายผ่านเข้าไปในปีกกระสวย ดึงเข้าไปจนสุด แล้วทดลองดึงดูความคล่องของไส้กระสวย โดยให้เส้นด้ายหมุนไปตามปีกกระสวย การใส่กระสวยจักรลงในจักร หงายหัวจักรขึ้น นำกระสวยที่ใส่ไส้กระสวยแล้ว ใส่เข้าไปในโครงกระสวย กดให้กระสวยเข้าล็อก จะเกิดเสียงดังคลิก ลักษณะเช่นนี้จะเป็นการใส่กระสวยจักรที่ถูกวิธี การร้อยด้ายบน ใส่หลอดไหมปักจักรลงในหลักตั้งด้าย ดึงด้ายผ่านที่พักด้าย ผ่านชุดบังคับด้ายบน คล้องด้ายเข้าไปในสปริงกระตุกด้าย ร้อยด้ายที่คันกระตุกด้าย ผ่านที่พักด้าย 2 จุด แล้วจึงร้อยด้ายใส่เข็ม การนำด้ายล่างขึ้น มือซ้ายจับปลายด้ายด้านบน มือขวาหมุนวงล้อเข้าหาตัว เพื่อให้เข็มนำด้ายบนไปดึงด้ายล่างขึ้น การฝึกหัดเดินจักร ผู้ที่เริ่มฝึกหัดใช้จักร ต้องรู้จักการเดินจักรให้ส่งผ้าไปด้านหน้าในขณะเย็บ การนั่งจักรที่ดี ต้องนั่งให้ตัวตรง เท้าทั้งสองข้างวางบนตะแกรงวางเท้า เหลื่อมกันเล็กน้อย ให้หมุนวงล้อจักรส่วนบน หรือดึงสายพานจักรเข้าหาตัว แล้วจึงทำการเดินจักร โดยใช้ปลายเท้าทั้งสองข้างถีบจักร บังคับวงล้อหมุนเข้าหาตัวตลอดเวลา หรือหมุนตามเข็มนาฬิกา วางแขนทั้งสองข้างลงบนจักร ขณะฝึกหัดเดินจักร ทดลองหยุดจักรแล้วเดินจักรต่อ โดยไม่ต้องใช้มือหมุนวงล้อจักรหรือสายพานจักรช่วย ระวังอย่าให้วงล้อหมุนกลับ เพราะจะทำให้ด้ายบนขาดหรืออาจทำให้เข็มหักได้